สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว fontip Techasuphatrakun ค่ะ เลขที่ สิบ นะคะ คพหนึ่งศูนย์สามค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานชิ้นที่ ห้า นะคะ การ backup สำรองข้อมูลมือถือ Android นะคะ ด้วยบริการของ Google ค่ะ วิธีแรกนะคะ คลิกที่ตั้งค่าค่ะ สอง สองนะคะ เลือกที่ Account ค่ะ สาม ค่ะ คลิกเลือก Google ค่ะ สี่ นะคะ เลือกบัญชี G อีเมลนะคะ ที่จะใช้งานนะคะ ห้า ติ๊กที่เครื่องหมายถูกในสิ่งที่ต้องการใช้นะคะ หก คลิกที่จุดสามจุดมุมขวามือนะคะ แล้วเลือก Sync Now ค่ะ การ Restore System นะคะ บนมือถือนะคะ หนึ่ง นะคะ วิธีง่ายๆคือลากนิ้วนะคะ ลงมาจากแถบด้านบนที่เป็นแถบแจ้งเตือนนะคะ สอง เข้าไปคลิกที่ตั้งค่าค่ะ สาม เลือกที่ Backup และ Reset นะคะ จากนั้นสำรองข้อมูลโดยเลือกที่ Backup ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ห้า นะคะ เลือกตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานค่ะ หก นะคะ เลือก Reset อุปกรณ์ค่ะ เจ็ด นะคะ เลือกลบทั้งหมดนะคะ และ Reboot เครื่องเข้าสู่การใช้งานค่ะ แปด เลือกค่าข้อมูลต่างๆที่สำรองไว้เมื่อลงชื่อเข้าใช้ใน Samsung Account ค่ะ การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือหลังจาก Restore System นะคะ หนึ่ง นะคะ เมื่อเปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ อย่างแรกเลยให้เรากดเลือกภาษาค่ะ หลังจากนั้นกดเริ่มค่ะ สอง นะคะ ให้เราล็อกอิน Account ที่เป็นของ Samsung นะคะ ถ้าเรามีอยู่แล้วให้เราล็อกอินของรหัสของเราเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีสามารถสมัครได้ค่ะ สาม นะคะ กดยอมรับค่ะ ยอมรับเงื่อนไขต่างๆที่ ที่เป็นข้อกำหนดในการให้บริการค่ะ การติดตั้งโปรแกรมสำเร็จรูปและการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือนะคะ หนึ่ง ค่ะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store นะคะ สอง นะคะ เลือกเข้าสู่ระบบนะคะ ล็อกอินเข้าใช้งาน Play Store ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามี Hangout ของเราอยู่แล้วนะคะ ให้เราล็อกอิน Hangout ของเราเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถสมัคร Hangout เพิ่มเติมได้ค่ะ สาม นะคะ เลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการดาวน์โหลดนะคะ และกดติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ แอปพลิเคชันก็จะปรากฏขึ้นที่หน้าจอค่ะ ขอบคุณค่ะ